สวัสดีครับสบายดีสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ ซอยประตูนกยูงนะครับท่านผู้ชมครับ มาอัปเดตช่วงเวลาเย็นๆให้ท่าน FC ได้เบิ่งว่านักท่องเที่ยวจะมาหลายปานใดเด้อครับน้องครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 5 โมงนะท่านผู้ชมนะ เป็นบรรยากาศที่กำลังดีและกำลังงามเด้อครับเพราะว่าข้างหน้าของอ้อมนี้นักท่องเที่ยวจะ มา หลายนะครับผมนะ วันนี้ก็เป็นเวลายามดีเนาะอ้อมก็เลิก งานก็ต้องรีบออกมาอัปเดตว่านักท่องเที่ยวมาตรงท่าเรือวัดโพนตรงนี้ที่ตรงนี้ จะมาหลายปานใดนะท่านผู้ชมนะ ไปชมภาพบรรยากาศนำมอมนะครับผมนะถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนเนาะ บอกเลยว่าจะเป็นแสงสีทองแน่นอนครับผม โอ้โห มาในแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่นมายืนถ่ายรูปตรงนี้หลายอยู่เด้อครับผมนะ มันก็จะเป็นวัดอารุณเนาะส่วนนี้ก็ฝนก็กำลังสิตกนะท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่า เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเสียดายแต่ฝนตกนะท่านผู้ชมนะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ลังมาหลายนะครับผมเนาะ ช่วงค่ำๆโอ้ยนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับผมนะ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่มาเที่ยว ท่าเรือนี้ก็คือไฮไลท์ก็คือจุดน่าจะเป็น มองไกลๆครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็น วัด อารุณนะท่านผู้ชมนะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนี่บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเพิ่นมารวมตัวอยู่นี่ ถือว่าหลายนะคนเนาะส่วนมากจะเห็นเป็นชาวต่างชาตินะครับผมนะแต่เพิ่นมาปักหลักถ่ายรูป ของวัดอารุณครับผม มาเบิ่งมุมนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมอมจะย่างพาชมภาพบรรยากาศเนาะ นักท่องเที่ยวครับเพิ่นดีใจครับที่มาได้เห็น วิวทิวทัศน์ของ กรุงเทพมหานครครับ ครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกนะท่านผู้ชมนะ มาเบิ่งตัวนี้คือว่าสวยงามมากครับผม ส่วนมากบ่จะเห็นเป็นนักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นมา ร่วมตัวกันบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงแล้วเนาะ แสงของวัดอรุณก็จะ เต็มครับผม สีทองเนาะ สวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวก็มายืนตรงนี้เนาะ อีกบ่นานเพิ่นก็จะมาเปิดบริเวณนี้แล้วผมเนาะเปิดให้ใช้งานแล้วเนาะ เสียดายแต่ฝนสิตกครับผม ถ้าฝนบ่ตกนี่ถือว่าดีมากๆครับผมเนาะ ตรงท่าเรือเพิ่นก็สิมี สัญลักษณ์นี่นะผม เนาะ นี่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวครับผม ที่มา ถ่ายรูปบริเวณนี้ครับผมเนาะวันนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วเด้อครับเดี๋ยวผมก็จะได้ อัปเดตเนาะ จะเป็น คลิปสั้นๆเนาะ ไม่ถึง ประมาณ 8-9 นาทีก็ เสร็จแล้วนะผมนะ นี่เลยท่านผู้ชม โอ้โหดูครับ สีทองงามบ่ครับผม ตัดภาพมาดูภาพมุมนี้ครับผมนะห้องก็จะให้เห็นภาพไกลๆเนาะ ป๊าดครับผม นี่เป็นเวลาวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะผมนะวันนี้ฝนจะตกน่าจะ ท่าเรือปิดเร็วมากครับผมวันนี้นะไม่มีเรือเลยครับผม มืดครึ้มนะปกติ6 โมงเลย ยังไม่มืดแล้วนะผมนะ ตอนนี้แบบอากาศแบบ มืดมากๆครับผมนะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดของ ท่าเรือวัดโพนะผมนะ กับคนนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิบ่หลายเนาะเพราะว่า เขาเอิ้นว่าหยังอะมื้อนี้ก็บ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์เนาะเพราะว่าตรงกับนั่นแหละเนาะก็คือแบบฝนจะตกนะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยแบบต้องรีบกลับเนาะ ครับท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาร่วมตรงนี้ครับผมนี่เนาะส่วนมากเพิ่นก็จะมายืนตรงบริเวณนี้แหละเพราะว่า จะได้แบบมาถ่ายรูปเนาะป๊าดครับมีแต่ชาวต่างชาติครับผมมีแต่คนสวยๆเนาะ ดูครับการแต่งตัวนะ ครับ ว้ายสุดยอดมากๆครับผมนี่นะ ถึงฝนสิตกแต่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่นก็ ยังมาหลายอยู่คือเก่าเด้อครับผมนะ ดูครับผม ไปเดี๋ยวออมสิมาฟาร์มเนาะแล้วก็ จะได้แบบ ลาไปครับผม ชาวต่างชาติเพิ่นก็ถ่ายรูปกันแบบคึกคักครับ เสียทีแต่เพิ่นยังบ่ติดไฟเนาะถ้าแบบว่าเพิ่นติดไฟนี่หมอบอกเลยว่าทั้งสวยงามกว่านี้ครับผม ขนาดฝนสิตกแล้วเพิ่นก็ยัง หลั่งไหลมากันแบบต่อคิวถ่ายรูปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝั่งนี้บ่รู้ว่าเพิ่นจะสร้างอิหยังนะท่านผู้ชมครับนี่เนาะ แต่ถ้าเพิ่นสร้างแล้วก็ถือว่าโอเคครับฝั่งนั้นก็จะเป็นท่าเรือท่าเตียนเนาะงามเนาะ อื้อฮือสีทองมากๆครับผมดู นี่ก็จะย้อนแสงมาครับโอเคครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ออมชิโน่ครับสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาคลิปนี้กล่าวว่าสำบายดีสวัสดีครับ